สวัสดีครับเพื่อนทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวปายแคนยอนเนาะ ข้างล่างก็มีตลาดด้วยนะครับ ไป เราเดินเที่ยวข้างบนกัน ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ ใครมาเที่ยวปายก็ขาที่จะไปปายนะครับ ก่อนที่จะไปถึงตัวอำเภอปายเนาะ ก็จะอยู่ทางซ้าย <laughs> เพิ่งเดินได้แค่ไม่กี่วินาทีก็หอบแล้วเนาะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็อย่างนี้แหละ <sighs> เขาบอกว่าเย็นๆน่ะ คนจะมาเที่ยวเยอะ เพราะว่าเขาจะมาดูพระอาทิตย์ตกกัน ก็เป็นป่าเนาะ ไม่รู้ว่ามีเห็ดหรือเปล่า เหนื่อย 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 แท่นเหล็กนี่เอาไว้กั้นขาขึ้นขาลงไม่ใช่นะครับ เอาไว้พิงมือ <laughs> เพราะเหนื่อย ปายแคนยอนนะครับ แต่เมื่อกี้เขาเขียนแบบว่า แก่งอะไรก็ไม่รู้สิ เหนื่อย ใกล้จะถึงแล้ว เฮ้ย ปายแคนยอนนะครับ โอ๊ย หอบแล้ว โอ๊ย ก็ประมาณเนาะ เดี๋ยวปอนขอนั่งพักก่อนนะครับ เหนื่อย หลังจากนั่งพักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ป่ะเราก็มาเดินดูนะครับ ก็จะมีศาลาให้พักเนาะ สามที่นะครับ แล้วแต่จุดว่าจะประมาณไหนเนาะ ศาลาใหญ่ ศาลาเล็ก ศาลากลางนะครับ นี่ สวยไหมครับ ปายแคนยอนนะครับ ที่ปายนะครับ เห็นเมื่อกี้สอบถามข้างล่างมาว่าเขาชอบมาตอนเย็นกัน มาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ นี่นะครับ ปายแคนยอน บางทีปอนก็จะไม่ไปที่ลึกนะครับ เพราะปอนเป็นโรคกลัวความสูงนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่จริงอะเขาต้องเดินไปนู่นนะครับ นี่ นู่นนะครับ แต่ปอนคงไปไม่ได้ <laughs> เหนื่อยหอบแล้ว วิวสวยไหมครับเพื่อนๆ ที่ปายแคนยอนนะครับ เนาะ เวลานี้ก็ 4 โมงกว่านะครับ เห็นไหม ฟ้าสวยมาก มืดๆ แต่ไม่ใช่ฝนแน่นอน นี่นะครับ วิวนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้เลย มีให้เลือกเดินหลายๆที่นะครับ ขวาก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวปอนไปตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้ก็แคบนะ <laughs> เดี๋ยวปอนจะดูแต่ในมือถือแล้วกันเนาะ ปอนจะไม่ดูข้างๆนะครับ ไม่งั้นมันจะหวิวๆเนาะ หวิวๆจริงด้วย หวิวๆจริงด้วยนะครับ ปอนกลัวเนาะ อ่ะ เจอต่างชาติสามคน ไปนู่นแล้ว <laughs> นี่นะครับ <coughs> ปอนจะไปถึงแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวค่อยไปปีกนู้นกันต่อดีกว่า ถ้าให้ปอนเดินตรงไปตรงนี้ปอนไม่เดินนะครับ เนี่ย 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 ยังไงอะ ยังไงอะ หรือว่าลงตรงนี้ ใช่ ลงตรงนี้ แล้วก็ลง ลง ลงตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็เดิน เดิน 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 ถึงนู่นจนถึงลูกค้าต่างชาติทางนู้นนะครับ เห็นไหม นู้นเรื่อยมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ ปายแคนยอนนะครับ ไม่เอาเนาะ ปอนก็ไม่เดินนะครับ เนาะ เนี่ย เห็นไหม ทางแคบๆ อย่างเงี้ยครับ หัวใจวายก่อนแล้วกันเนาะ แต่ปอนจะเดินกลับยังไงเนี่ย โอ๊ย แต่ตรงนู้นวิวน่าจะสวยนะครับ นี่ นี่เห็นไหม ปอนซูมให้ดู เห็นลูกค้าต่างชาติไปดูนะครับ ต้องเดินสมบุกสมบันไปไม่เอา ระหว่างความสวยกับ <coughs> ความตายนะครับ ปอนก็ไม่ขอเลือกแล้วกันเนาะ ปอนจะผ่านด่านนี้ได้ไม่ได้อีกรอบไหมเนี่ย คลิปนี้ต้องบ่นแล้วเพราะมันสูงมากนะครับ ก็คือเหวดีๆ นี่เองนะครับ เนี่ย ปอนให้ดู อ่ะ นะครับ แต่ก็สวยนะ ปอนว่าตอนพระอาทิตย์ตกคงจะสวยเนาะ ไป เดินกลับนี่นะครับ เหวชัดๆ เลยเห็นไหม ปายแคนยอนนะครับ ไป เดินกลับ ขอเวลาทำใจหน่อย ดู อยู่นะ นะ <coughs> พาไปเดินดูอีกฝั่งนิดนึงแล้วกันเนาะ <coughs> ไหนๆ ก็มาแล้ว ปายแคนยอนนะครับ ปายแคนยอน แต่มันไม่มีน้ำเนาะ มันเป็นแคนยอนดิน <coughs> มันเป็นแคนยอนดินนะครับ ไอ้ปอนก็จะเดินถึงแค่นี้พอแล้วกันนะครับเนาะ พอแล้ว ปอนกลัว <laughs> นะครับ ปอนกลัว อ่ะ ให้ทุกคนดูอีกหน่อย ลื่นไหมเนี่ย นี่นะครับ ปายแคนยอนนะครับ ถ้าไงเพื่อนๆ ก็มาเที่ยวกันได้เนาะ น่ากลัวหวาดเสียว ใช้เวลาเดินทางที่ดีให้มาตอน 5 โมงถึง 6 โมงนะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกด้านนี้เนาะ ก็จะสวยงามอีกอย่างหนึ่ง เดินก็จะร่มรื่นด้วยไม่ร้อนนะครับ สามารถเดินไกลไปถึงลูกหูลูกตาสู่ทางนู้นได้เลยนะครับเนาะ นะครับนะ เห็นไหม ให้ต่างชาติเดิน ก็ทางนู้นได้เลย ก็ไกลมากนะครับ เดินได้หลายกิโล สำหรับคนชอบแบบความสมบุกสมบันนะครับ กลิ้งได้ กลิ้งลงไปข้างล่างได้ ตายไม่ตายค่อยว่ากันใหม่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะ โอเค สำหรับคลิปเที่ยวปายแคนยอน อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอน ไม่ใช่เชียงใหม่สิ ปายแม่ฮ่องสอนนะครับ ปอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ